ผลข้างเคียงของยา หนึ่ง อ้วก คลื่นไส้อาเจียนนะคะ ที่เจอบ่อยนะ ปวดหัวไมเกรนขึ้นนะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเป็นพวกนี้อยู่แล้วก็ต้องระวังซึมเศร้าได้ต้องระวังเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อห้ามหรือว่าข้อควรระวังสำหรับคนบางกลุ่ม และข้อห้ามเลยสำหรับคนบางกลุ่มด้วยนะคะไปถึงบอกว่าให้ใช้เนี่ยก็คืออยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นพวกเรานะคะ ทางเลือกอ่ามันจะมีทั้งหมด ห้า ทางอ่าที่ที่ speaker เขายกมาให้เล่าให้ฟังวันนี้นะหนึ่งก็คือว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยจ้ะ ปล่อยจอยนะคะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิม มันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไหม มันก็ต้องไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสิคะ เออ เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตก็ใช้แบบนี้มาตลอด มันก็เลยแบบมีภาวะโรคอ้วน ไขมัน โรคหัวใจ น้ำตาลใดๆ มันก็มาเพียบนะ ถ้าไม่ทำอะไรเลย ซึ่งอันเนี้ยมันจะแบบไม่ใช่ทางเลือกให้คนไข้แน่นอน เขาเรียกค่าพยากรณ์โรค อีกสิบปีจะมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หนึ่งในห้า อาจจะหัวใจวาย หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเอาง่ายๆ อายุไม่ยืนนะ ภายใน สิบ ปีนี้นะ ความเสี่ยงต่อการเกิดหัวใจวาย อาจจะแบบ เอ่อ เดินมา ห้า คน เลี่ยง หนึ่ง คน ซึ่ง หนึ่ง คนนั้นอาจจะเป็นคนนี้ ทางเลือกที่สอง คุมอาหารออกกำลังกายจ้า แต่มันไม่ใช่แค่คุมอาหารออกกำลังกายแบบที่เราทำ มันเป็นเขาเรียก intensive คืออยู่ในความควบคุมดูแลของแพทย์นะคะ เข้าโปรแกรมเป็นจริงเป็นจังแบบนั้นนะเธอ ถ้าทำได้น้ำหนักลดแน่นอน เหมือนแบบเราไปเข้าโปรแกรมแบบลดน้ำหนักแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่าทำโดยแบบดูแลโดยแบบนักโภชนาการ มีคุณหมอคอยให้คำแนะนำ แต่ว่าก็จะมีนักโภชนาการคอยกำกับอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูในเรื่องของโปรตีน ไขมันดี ผักใบเขียว ดูน้ำ ดูเรื่องของว่าออกกำลังกายแบบไหนถึงจะเหมาะสมสำหรับคนคนนั้น มีการออกแบบท่าทางการออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ การควบคุมเรื่องของอาหารแบบ intensive diet lifestyle พวกเนี้ยก็คือเป็นทางเลือกที่แบบไม่สะดวกกับอาชีพ อันที่สามก็คือใช้ยาลดน้ำหนัก ยาลดน้ำหนักในเมืองไทยที่ถูกกฎหมาย มันก็จะเป็นในกลุ่มของพวกเป็นอนุพันธ์ ก็จะทำให้แบบ alert แบบไม่หลับไม่นอน แล้วก็พักผ่อนยิ่งพักผ่อนน้อย แล้วก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาแบบหยุดหายใจขณะนอนหลับเป็นหนักขึ้น มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากขึ้น ทางเลือกอันที่สี่นะคะ ก็คือการตัดกระเพาะไปเลยจ้ะ คือมันรู้สึกว่าแบบมัน อ่า invasive เกิน มัน มันแบบ มันมากเกินไปอ่ะ หนึ่งก็ต้องแบบพักฟื้นอีก ผ่าตัดเสร็จก็ต้องพักฟื้น พักฟื้น แล้วก็หลังจากนั้นอาจจะทำงานได้ไม่ดี เพราะว่าอาจจะต้องหิวบ่อย น้ำตาลตกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีผลข้างเคียงที่ก่อน จะรับการรักษาด้วยวิธีใดเขาก็ต้องได้รับข้อมูลที่เพียงพอใช่ไหมมันก็เลยมาจบที่ในเรื่องของการใช้ปากกาลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็ปากกาลดน้ำหนักมันช่วยในเรื่องของการป้องกันอย่างน้อยน้ำหนักตัวมันก็จะไม่ทะลุขึ้นไปเรื่อยๆจากเก้าสิบแปดไปเป็นทะลุร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังค่อยๆลด complication จากโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่อย่างเช่นเบาหวานความดันไขมัน นะเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการลดการอักเสบด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น long term เนี่ยก็คือว่านอกจากจะค่อยๆช่วยลดน้ำหนักมันยังมีข้อดีในแง่ของการ ลด complication ของโรคเรื้อรังต่างๆที่เป็นอยู่ด้วย นะคะเออแบบนั้นนะคะแล้วก็ อาจจะดีต่อในเรื่องของ sleep apnea ด้วยแล้วก็เรื่องของแบบไขมันเกาะตับเรื่องของโรคหัวใจ นะที่แบบถ้าไม่ทำอะไรมันจะเป็นเยอะกว่านั้นอย่างเงี้ยนะคะการใช้ปากกาลดน้ำหนักเออมันเหมาะกับใครนะคะเพราะฉะนั้นก็คือในคนที่มี ความเสี่ยง นะต่อการ มีโรคเรื้อรังอ้วนนะแล้วก็มีความเสี่ยงนะที่จะ เพิ่มอัตราการเสียชีวิตนะจากพวกโรคเรื้อรังต่างๆรวมถึงคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้การลด น้ำหนักด้วยวิธีอื่นๆการใช้ปากกาลดน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้มีการพัฒนายาที่แบบมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็น่าจะเป็น option นะเออน่าจะเป็น option ที่ดีอันหนึ่งนะสำหรับคนที่มีปัญหาแล้วก็น้ำหนักตัวเยอะมากเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะทำให้เกิด complication หลายๆหลายๆเรื่องตามมานะจ๊ะ ไปปรึกษาคุณหมอกันนะเพราะว่ามันจะต้องแบบวัดอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะเจาะโรคเจาะเลือดดูค่าไขมันน้ำตาลใดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรวจร่างกายให้ละเอียดนะแล้วก็คุยกันดีๆก่อนนะคะเออแล้วปรับเปลี่ยนเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยที่สำคัญมันมันต้องทำคู่กัน ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเสียตังค์ฟรีเสียเวลาฟรีแน่นอนเพราะ งานรีวิว meta ออกมาแล้วนะว่าใครที่แบบแค่ใช้ปากกาอย่างเดียวแล้วหยุดใช้ไปมันก็น้ำหนักก็กลับขึ้นมาแล้วมันต้องปรับเรื่องไลฟ์สไตล์ให้ได้อันนี้คือหัวใจสำคัญนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะวันนี้ไปก่อน